แบบฝึกหัด สิบจุดเก้า แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งและแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปนะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ต่อไปก็เป็น ยี่สิบห้า นะคะ แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า ต่อไปก็เป็น เก้าสิบ นะคะ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ต่อไปก็เป็น หกสิบ หกสิบเอ็ด นะคะ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสี่ ตรงนี้ก็เป็น เจ็ดสิบสาม นะคะ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ เจ็ดสิบหก นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปนะคะ หกสิบแปด หกสิบเจ็ด หกสิบหก หกสิบห้า แล้วก็ หกสิบสี่ นะคะ ห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบ สี่สิบเก้า แล้วก็ สี่สิบแปด นะคะ สามสิบเก้า สามสิบเจ็ด ตรงนี้ก็จะเป็น สามสิบแปด นะคะ สามสิบหก สามสิบห้า สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ด ต่อไปก็เป็น สี่สิบ แล้วก็ สามสิบเก้า แล้วก็ สามสิบแปด นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สามนะคะ เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปและเขียนคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงในช่องว่างนะคะ จาก เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ต่อไปก็จะเป็น หนึ่งร้อย นะคะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะคะ ทีละหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ สามสิบสาม สามสิบสอง สามสิบเอ็ด สามสิบ ต่อไปก็จะเป็น ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่งนะคะ ต่อไป ห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบ สี่สิบเก้า แล้วก็ สี่สิบแปด นะคะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้น ทีละหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง ตรงนี้ก็จะเป็น แปดสิบสาม ตรงนี้ก็จะเป็น เจ็ดสิบเก้า นะคะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะคะ ทีละหนึ่งนะคะ